ครับ มื้อนี้ลมแฮง เบิ่งครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นน้ำเกลี้ยง อายุ 100 กว่าปีครับ ล้มทับขวางทางเลยครับ ทับทั้งทาง ทับทั้งสายไฟครับ มาเบิ่งกันครับ ว่ามันล้มจั่งใด เบิ่งอยู่ดีๆ ลมพัดมาก็ล้มตึ้งเลยครับ ขวางทางครับ ทับสายไฟ ลมแฮง ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวก็ฟาดข้าวฟาดแล้วล่ะครับ ข้าวดอฟาดแล้วล่ะครับ ลมก็วีวีแล้วมื้อนี้ หลังจากฟาดข้าวแล้วครับ มาตรวจเช็คครับ ตรวจเช็คหัวสปริงเกอร์ครับ มื้อนี้ มีหัวใดใช้ได้บ่ได้ครับ ปล่อยน้ำใส่ว่ามีหัวใดใช้ได้บ่ได้ก็จะได้ทำการเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ครับ หว่านปุ๋ย หว่าน เอาฝุ่นขี้งัวขี้ไก่มาใส่หญ้า ไว้รอรับช่วงแล้งต่อไปครับ มาเช็คหัวสปริงเกอร์อยู่ครับ เช็คน้ำอยู่ครับนี่ จะได้ซ่อมแซมงัว ปล่อยงัวเข้าไปกินกับฝุ่น ล้มอยู่ครับ สปริงเกอร์ก็จะได้ตัดไม้มาซ่อม หัวใดมันใช้บ่ได้ก็จะได้เปลี่ยนครับ มาเช็คอยู่ครับมื้อนี้ เช็คสวนหญ้าครับมื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศสบายๆ ครับ หลังจากฟาดข้าวแล้ว ก็รอแต่เกี่ยวข้าวเจ้าใหญ่นี่ครับ ยังแต่เกี่ยวข้าวเจ้านี่ครับ เดี๋ยวใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้เกี่ยว อีกจัก 2 อาทิตย์ก็จะได้เกี่ยว ตอนนี้ก็จะใช้รถเกี่ยวครับ เพราะว่าประมาณ 7 ไร่ครับ มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งสวนหญ้าครับ จะได้ปรับปรุงแล้วครับ เบิดฟ้าเบิดฝนแล้ว ต่อไปเราต้องได้ใช้สปริงเกอร์ จะได้ปล่อยน้ำครับใส่ครับตอนนี้ เพราะว่าถ้าฝนเบิดก็ต้องปล่อยน้ำสปริงเกอร์ให้มันครับ งัวจะได้มีหญ้ากินครับ ต่อไปเป็นฤดูกาลของงัวครับ เข้านาปลาแล้วนี่งัวก็ขึ้นราคาหลายครับ คนหาซื้องัวมาเลี้ยงก็หลายครับตอนนี้ งัวเริ่มราคาขยับขึ้นตอนนี้ครับ หัวใดมันหมุนบ่ได้หรือหมุนบ่ดี น้ำบ่กระจายก็ต้องไปเปลี่ยนซื้อใส่ใหม่ครับ เสาใดเอียง เสาใดนี่ก็ต้องตัดไม้ไปค้ำใส่ ฝังไม้ใส่ครับ เดี๋ยวเช็คไปเป็นแถวเป็นแถวไปครับ นี่ละครับชีวิตคนเลี้ยงงัวอยู่บ้านเฮาครับ หนีจากกรุงเทพฯเมืองหลวงมาก็มาเลี้ยงงัว เฮ็ดไร่ไถนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนครับ บักเบี้ยบักพริกก็กำลังสิงามแล้วครับ อีกจัก 2 อาทิตย์เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นละครับ ก็จะได้ปลูกครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบี้ยบักพริกอีกครับ เบิ่งหัวสปริงเกอร์แล้วนี่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งบักพริกครับ เบี้ยบักพริกกำลังงามคือกันครับ นี่แหละครับเบี้ยบักพริก อีกประมาณ 20 มื้อครับ เสร็จแล้วข้าวเจ้า เกี่ยวข้าวเจ้าแล้วครับ ก็สิได้ปลูกครับ ประมาณหกใบละครับ นี่แหละครับ มาอยู่บ้านกันนี่แหละครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันแล้วกันนี่แหละครับ อาชีพรอง ถ้าเป็นราคาก็ได้เงิน ถ้าบ่เป็นราคาก็พอได้ใช้ ก็ได้เก็บตากเก็บแจกหมู่แจกพวก แจกพี่น้องครับ กำลังงามครับ พวกกล้าขึ้นใหม่ก็กำลังมีครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกล้า พวกกล้าขึ้นใหม่อีกครับ นี่ละครับ เบี้ยขึ้นนำรุ่นสองนำกันขึ้นมานี่ครับ หม่องเลี้ยงก็หลายขึ้นละครับ งัวก็มีหม่องผูกหลายขึ้น เข้าดอก็แล้วแล้ว หม่องเลี้ยงงัวก็หลายขึ้น มีแต่คนจะพากันไปหาซื้องัวมาเพิ่มครับ ตอนนี้ครับ ไผมีเงินก็ไปหาซื้องัวมาเพิ่มขึ้นครับ งัวก็ราคาดีครับปีนี้ แต่ข้าวราคาผันบ่ดีครับ ไผมีงัวผันได้เงินครับปีนี้ครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว มันก็มีบริเวณกว้างให้มันได้ย่างครับ สบายสบาย งัวตอนนี้มีบริเวณกว้างแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ ทำต่อไปครับ สวัสดีครับ